ที่มีข่าวว่าจะมีการปรับครม.นะครับนะ การปรับครม.ครั้งนี้เนี่ย ทุกคนก็รู้เลยว่าคนที่สั่งปรับครม.ก็คือทักษิณ ทักษิณคือนายกตัวจริงของประเทศไทยก็คงไม่ใช่เศรษฐาแล้วครับนะทักษิณเนี่ยครับ นะครับก็คนใกล้ชิดของคุณทักษิณเขาก็นั่งอยู่ในครม.ก็ต้องไปรายงานนายใหญ่ว่ามันถึงเวลาต้องปรับครม.แล้วบางคนล้ำเส้นบางคนเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีผลงาน นะครับก็จะโดนปรับออก นะคนที่มีข่าวว่าจะโดนปรับออกก็คือนายเขาเรียกสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง เอ่ออะไรวะเอ่อกลาโหมนะครับอีกคนหนึ่งก็หมอชลน่าน เท่าที่ดูข่าวนะข่าวจากข่าวเนี่ยแล้วก็เท่าที่รับรายงานข่าวจากพวกนักการเมืองเนี่ยเขาก็ต้องปรับ เดี๋ยวคุณทักษิณก็จะเอาคนใกล้ชิดของเขาเข้ามาเป็นรัฐมนตรี นะจะได้กระชับอำนาจได้ นะครับนะการปรับครม.ก็อย่างที่บอกเป็นอำนาจของทักษิณ นะถึงแม้เขาจะบอกเขาไม่เกี่ยวแค่กองเชียร์ผมเป็นแค่คนชรารับเงินเดือนเดือนละเจ็ดร้อยบาทอย่าไปเชื่อครับ คุณทักษิณพูดอะไรอย่าไปเชื่อ นะตอนอยู่ดูไบเนี่ยแข็งแรงเลยกลับมานี่ป่วยเลยต้องไปนอนโรงพยาบาลเวลาติดคุกไม่อยากติดคุก พอออกจากคุกมาปุ๊บไปไงโอ้โหแข็งแรงเลยครับแป๊บเดียวหายป่วย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อคำพูดอะไรคุณทักษิณบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย ผมไม่มีตำแหน่งผมไม่รับเป็นที่ปรึกษาผมแค่กองเชียร์แบบผมแค่คนชรากลับมาเลี้ยงหลานไม่จริงครับ นะครับ อะไรแล้วแต่ที่เป็นคุณคำพูดของคุณทักษิณเนี่ยแกบอกว่าแกจะเลี้ยงเลี้ยงหลานไม่ยุ่งการเมืองก็แสดงว่าแกยุ่ง แกบอกว่าแกไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือว่าแกเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นทักษิณเวลาพูดอะไรเนี่ยฟังตรงกันข้าม นะครับนะอย่างคนเสื้อแดงเขาจัดงานแกก็ไม่ไปเพราะอะไรก็แกกลัวโดนด่าสมัยก่อนแกบอกให้ต่อต้าน นะต่อต้านคณะรัฐประหารเดี๋ยวนี้กลายเลยจับมือกับคณะรัฐประหาร จับมือกับลุงตู่ลุงป้อมจับมือหมดจับมือสวสิ่งที่แกพูดตอนนี้เป็นไงตรงกันข้าม นะครับพรรคเพื่อไทยหาเสียงเหมือนกันตอนหาเสียงกับปัจจุบันก็ตรงกันข้ามหมด นะต่อต้านรัฐประหาร ไม่จับมือลุงตู่ลุงป้อม นะครับปิดสวิตช์สวตรงกันข้ามหมด เพราะฉะนั้นคนเรานะครับถ้าคำพูดรักษาไม่ได้คือจบ นะนะครับทุกวันนี้ทักษิณก็คือคนที่บริหารประเทศไทยอย่างจริงจังและเป็นตัวจริงเศรษฐาก็คือตัวสำรองแค่นั้นเอง นะ การจะปรับครม.อะไรต่างๆผมว่านะคุณเศรษฐาแกไม่รู้เรื่องหรอก คุณทักษิณก็จัดหมดนะครับในก็ว่ากันไปก็คงจะปรับเปลี่ยนเนี่ย นะ ตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคนละสามเดือนหกเดือนเปลี่ยนกันไปสมบัติผลัดกันชม ขนาดสุทินยังให้สัมภาษณ์เลยว่า นะเออเก้าอี้รัฐมนตรีนี่อายุสั้น สำหรับพรรคเพื่อไทย นะเป็นเงินสามเดือนหกเดือนเอาเปลี่ยนไปอีกหกเดือนก็เปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่อีกหกเดือนก็เปลี่ยนกันไป นะครับ นะ เพราะฉะนั้นใครเป็นลูกน้องของคุณทักษิณตระกูลชินวัตรพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะได้เป็นรัฐมนตรีกันคนละสามเดือนหกเดือนสี่ปีเนี่ย เอาปีเอาเอาเป็นคนละหกเดือนแล้วกัน นะนะครับอ่าหกเดือนก็เปลี่ยนรัฐมนตรีทีเปลี่ยนทีก็ทั้งพรรคแม่งได้เป็นรัฐมนตรีหมด นะครับนี่ก็คือนโยบายของคุณทักษิณในการบริหารพรรคเพื่อไทยก็เป็นรัฐมนตรีกันคนละหกเดือนอย่างน้อยๆก็อดีตรัฐมนตรี เพื่อประโยชน์แก่วงตระกูลของตัวเอง นะครับนะส่วนประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างไรนั้น ไม่รู้ว่าเขาคิดกันบ้างหรือเปล่าเพราะว่าสามเดือนหกเดือนเปลี่ยนรัฐมนตรีนี่แม่งยังไม่ทันรู้เรื่องเลยมั้ง นะเข้าไปศึกษางานพอจะมีความรู้พอจะเข้าใจว่าวิธีการทำงานของแต่ละกระทรวงมาแม่งก็โดนทักษิณปรับออกแล้ว นะครับนะ นะ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องการเมืองครับส่วนการลงพื้นที่ไปเล่นสงกรานต์ของพรรคก้าวไกล นะครับกับพรรคเพื่อไทยนะครับที่เชียงใหม่นั้น นะเอ่อเป็นการประลองกำลังหรือเปล่าก็แล้วแต่จะมองนะ แต่ผมบอกว่าเชียงใหม่เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ ดังนั้นคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรค นะครับแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลก็ต้องลงพื้นที่ นะบางคนบอกวัดกระแสแข่งกับทักษิณก็แล้วแต่จะมองมองได้หมด นะครับแต่ผมว่านะพรรคก้าวไกลก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมประชาชนยังยังต้องการเขาอยู่เพราะอะไรเพราะประชาชนคาดหวังว่าคราวที่แล้วเลือกมาที่หนึ่งน่าจะได้เป็นรัฐบาลก็ยังไม่ได้เป็น ดังนั้นประชาชนยังให้โอกาสอยู่ตราบใดที่พรรคก้าวไกลยังไม่ตบัดสัตย์ ยังรักษาอุดมการณ์ในการทำงานทางการเมืองประชาชนก็ยังไว้วางใจอยู่นะครับเราก็ติดตามกันต่อไปเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ นะครับนะก็ว่ากันไปครับ อ่าครับอืมนะว่ากันไปครับ หมาซาร่าเป็นไงว่าหมาซาร่าไม่ได้ติดตามเลยมีคนถามนะ นะครับว่ากันไปครับว่ากันไป อืมนะมีอะไรบ้างครับ เป็นรัฐบาลที่ตั้งมาหลอกๆเท่านั้นว่ามาจากระบอบประชาธิปไตยจริงๆแล้วไม่ใช่อืม อืมนะครับคณะรัฐบาลเล่นการเมืองครับพี่เดนเล่นอะไรเนี่ยนะครับนะฮะก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับอืมมีข่าวสารอะไรบ้างครับ ก็มีแต่เรื่องสงกรานต์เนี่ยนะครับ อ่านะครับสนุกสนานเที่ยวกันนะครับ สองหญิงก้มหน้าทำงานวันสงกรานต์บอกอยู่ลำพังไม่มีสามีลูกหลานอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าน่าสงสารนะ ใครมีญาติผู้ใหญ่ต้องดูแลกันด้วยนะครับสงกรสงกรานต์ไปย่ามเยี่ยมพ่อมุ่งพ่อแม่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะครับนะนะครับแม่ผมก็จะเก้าสิบแล้วก็มีลูกชายดูแลอยู่เมื่อวานนี้ก็วิดีโอคอลกันสัญญาณแม่ก็ไม่ค่อยชัดเจนแล้วนะอินเทอร์เน็ตที่นี่นะ อืม ตำรวจสอบสวนกลางตามรวบคนร้ายซิ่งรถบรรทุกหลบหนีจนเป็นเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วงลงจากรถได้รับบาดเจ็บไอ้นี่แม่งระวังนะครับต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับ นะไม่รู้แม่งกินแม่งแดกอะไรเข้าไปคลั่งนะ ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน และดีไม่ดีเนี่ย นะอาจจะโดนข้อหาพยายามฆ่าเลยนะอืม ระวังนะครับคดีพวกนี้ มีอะไรบ้างครับก็มีแต่เรื่องสงกรานต์ครับ นะเตรียมชี้แจงปมมีสัมพันธ์ พระมาดาม รอทีมทนายรวบรวมหลักฐาน ทนายรวบรวมหลักฐานก็คือหนึ่งใครเป็นคนเอาคลิปมาปล่อยใครเป็นคนปล่อยข่าวใครเดินสายออกทีวี นะครับนะเขาก็เตรียมดำเนินคดีใคร นะครับว่ากันไป อืมนะครับ มีอะไรบ้างครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมีแต่เรื่องสงกรานต์นะครับ ระทึกคนร้ายบุกแทงคนในห้าง ชาวซิดนีย์นับร้อยหนีตาย ดับห้าเจ็บฮื้อในต่างประเทศนะคนคลั่งคนบ้าก็เยอะ ก่อการร้ายก็เยอะไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังหน่อย นะ นะครับว่ากันไปนะครับ มีใครจะใครบ้างครับ ต่อไปก็คือเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกอะไรกำแพงเมืองจีนอันนี้ผมชอบมากเลยไปมาแล้ว มันมีทั้งหมดห้าประตูผมไปได้สี่ประตูขาดอีกหนึ่งประตูไปไม่ถึง ไม่ใช่เดินไม่ถึงพอดีหมดเวลาทัวร์เขาเรียกเขาบอกเอ้าพี่เดกลับบ้านได้แล้วนะ ก็เลยไม่ถึงก็ขึ้นไปถึงประตูสี่นะ คือเรื่องกำแพงเมืองจีนเนี่ยแม่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ ใครแม่งจะไปสร้างกำแพงกำแพงแล้วบนเขายาวนะครับอันนี้ก็ดีนะฮะก็นึกถึงเอ่อเขาเรียกอะไร ดอยสุเทพ นะครับพูดถึงกำแพงเมืองจีนเรานึกถึงดอยสุเทพแต่ว่านี่มันเป็นกำแพงเวลาขึ้นไปสูงๆบนภูเขาแล้วมันก็จะได้ทำให้เห็นเมืองเห็นอะไรต่างๆนะจะได้เห็นถึงความพยายามของคนในสมัยโบราณที่เป็นคนจีนมีความรู้ความสามารถมีสติปัญญามาเป็นเวลาหลายพันปีนะสามารถสร้างกำแพงได้ ในสมัยก่อนไม่มีอุปกรณ์ก่อสร้างไม่มีรถเครนไม่มีอะไรต่างๆปูนซีเมนต์แต่เขายังสามารถทำได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นว่า ชนชาติเขา นะมีความเจริญมาเป็นเวลานานแล้วนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะ นะครับอาหารการกินก็เป็นสไตล์จีนก็ดีไปอย่าง นะนะครับนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นเรื่องของความเจริญทั่วๆไปนะครับรถไฟฟ้ารถอะไรต่างๆเขาเจริญกว่าเราเยอะ เราต้องเรียนรู้และติดตามดูและผู้นำเขาแข็งแกร่งฮะ นะสีจิ้นผิงก็เป็นคนเก่งคนอะไรต่างๆนะถ้าประเทศเรามีคนเก่งแล้วไม่โกงเหมือนประเทศจีนป่านนี้ประเทศเราไปไกลแล้วประเทศเราก็มีคนก็ไม่เก่งด้วยแล้วแม่งโกงด้วย แล้วแม่งไม่ได้โกงธรรมดาประเทศเราแม่งโกงเจ็ดชั่วโคตร นะฮะโกงแล้วโกงอีกนะบางคนก็โกงทั้งโคตรอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับประเทศเขานี่นะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่ เขาเป็นคนดี นะครับนะไม่โกงชาติบ้านเมืองในประเทศเราก็ดูเลียนแบบนะครับถ้าไม่โกงเนี่ย นะเก่งด้วยแต่ไม่โกงในประเทศชาติเจริญอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกเล่าเรื่องว่าผมอยู่ที่ประเทศจีนเป็นอะไรบ้างส่วนในประเทศเราผมติดตามข่าวสารตลอดนะครับมีนักข่าวโทรมาหลายคนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสงกรานต์ก็ ผมก็ติดตามงานสงกรานต์นะครับก็พบว่าที่ถนนข้าวสารในเมืองในอะไรต่างๆโอ้เชียงใหม่ขอนแก่นคนไทยไปฉลองสงกรานต์กันแน่น ประเพณีสงสงกรานต์นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่นะน่าชื่นชมนะครับประเพณีสงกรานต์นะคนไทยก็เยอะคนต่างชาติก็เยอะถึงแม้อากาศในประเทศไทยจะร้อนถึงสี่สิบองศาแต่ชาวต่างชาติก็เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะแยะนะครับแล้วก็คนจีนเห็นรู้สึกจะมี หญิงสาวคนดังนะครับก็คืออะไรฟ่านปิงปิงนั่นไงครับคนนี้เป็นดาราดังของประเทศจีนเลยนะครับตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาเป็นดาราดังเลยนะครับนะ นะเป็นดาราดังเลยนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบจากคนจีนปรากฏว่า ฟ่านปิงปิงคนนี้รู้สึกว่าถ้าจำชื่อไม่ผิดนะนะครับก็มีปัญหาเรื่องการหลบเลี่ยงภาษี นะหลักพันล้านในประเทศจีนก็ทำให้โดนแบนไม่สามารถที่จะไปแสดงแสดงหนังแสดงอะไรได้ในประเทศจีนเพราะประเทศจีนนี่เขาเข้มงวดถ้าใครเป็นดารานักแสดงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหลบเลี่ยงภาษีก็อ่าก็จะลำบากนะครับเนี่ยนะก็อันนี้คือข่าวในประเทศจีนแต่ว่าเธอก็เป็นคนสวยคนเก่งนะ นะครับนะเป็นทูตเกี่ยวกับเรื่อง สงกงสงกรานต์อะไรของประเทศไทยทูตวัฒนธรรมนะครับที่เป็นคนจีนนะครับ นะฮะอันนี้ก็ ติดตามอยู่นะครับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องสงกรานต์ในประเทศไทยสิ่งที่เราเห็นก็คืออุบัติเหตุรถยนต์นะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์ชนกันเมาบ้างอะไรบ้างนะทะเลาะวิวาทอันนี้ก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นปกติสำหรับประเทศไทย ประเทศไทยก็จะมีเรื่องในการขับรถชนกันเมาแล้วขับนะฝ่าไฟแดงอะไรกับบานะเป็นศพเป็นอะไรกันเยอะแยะ นะครับอันนี้ก็ก็ฝากฝากคนไทยนะครับช่วงเทศกาลเมาแล้วก็กินอยู่บ้านไป เมาอยู่บ้าน นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ ก็เมาครับไปนั่งเมากันที่ห้าง ในกรุงปักกิ่งนะเมากินพวกอะไรเหมาถงเหมาไถอะไรเนี่ยนะ นะกินเบียร์ผสมเหล้าเหล้ากันซะ เลอะเทอะไปหมดนะครับแต่ก็ไม่ได้ขับรถก็มีคนขับนะเมาเสร็จแล้วก็กลับมานอนไม่ใช่เมาเมาแล้วไปเดินหาเรื่องเขาก็อาจจะโดนส้นตีนหรือไม่ก็ติดคุกติดตารางนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า ว่าวันๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะครับเอ่อคราวนี้เราจะมาเข้าเรื่องนะครับผมจะมาเล่าเรื่องอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานนี้ผมก็ได้ติดตามข่าวในประเทศไทยมีอยู่สองเรื่อง นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่อง นะผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักการเมืองเป็นผู้สมัครสสแล้วเสร็จแล้วก็ ถูกกล่าวหานะครับว่าไปมีความสัมพันธ์กับพระหนุ่มนะครับตัวเองอายุสี่สิบกว่า ไปมีความสัมพันธ์กับ พระรุ่นลูกนะครับอายุยี่สิบกว่าก็คืออายุห่างกันประมาณยี่สิบปีนะ เป็นเรื่องที่การถูกกล่าวหานะครับซึ่งเป็นจริงหรือเท็จยังไงเราไม่รู้นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่า